ให้หมดนะเฮ้ยเอาเลย
ไป
บุก
ไป
ยิงเลยนะยิงเลยนะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยไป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 
เข้าเลย
ยิงเลยมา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  มากันยัง
ถึงแล้ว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  นะกูถึงแล้วกูถึงแล้วมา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 
มาลงรถเลยลงรถเลยลงรถลงรถลงรถ
ไม้ล้ม
วางระเบิดคนหนึ่งนะวางระเบิดคนหนึ่งวางระเบิดคนหนึ่ง
ระเบิดเลยเดี๋ยวยิงให้ไปวาง
เฮ้ยมึงไปรอตัวระเบิดรอตัวระเบิดคนนึงปักหลาม
วางระเบิดวางระเบิดหน่อย
วางเลยวางเลยใครมีระเบิดไปวาง
ยิงยาไม้มาเล่นนะเจอไม้ยิงไม้นะ
แล้วถอยจากประตูถอยจากประตูโลเพื่อน
กดไว้ไอ้หนุนชูเพื่อนหนุนชูเพื่อนหนุนชูเพื่อน
ถอยจากประตู
ชูเพื่อน
ถอยจากประตู
มีแล้วถอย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 
เฮ้ยวางระเบิด
ไอ้บ๊อบกูลงเล่นนะ
วางระเบิดนะเว้ยถอยถอยถอย
ปืนลงเล่นแล้วปืนลงเล่นปืนลงเล่นปืนลงเล่น
เข้าไปเอาเข้าไปเอาข้างหลัง
เฮ้ยอย่าหิวดิอย่าหิวอย่าหิวอย่าหิว
เร็วเร็วเร็วไม่
ดูด้วยดิ
ไปเข้าบ้าน
ไม่ดูเลยวัยรุ่น
เข้าบ้านเพื่อนเข้าบ้าน หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน เพื่อนไม่ต้องเล่นข้างหน้าแล้ว ไม่ต้องเล่นข้างหน้าแล้วไม่ต้องเล่นข้างหน้าแล้วไปเอาธงไปเอาธงไม่ต้องเล่น
อย่าหิวอย่าหิวอย่าหิวเต็มที่2-1
ธงอยู่ชั้น ไอ้หนุนไอ้หนุน ไปไปไปกลับกลับกลับ กลับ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 ปล่อยปล่อย กลับกลับเพื่อนกลับ
มานะมีคนมาตบนะ
มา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 
หาย
มาดิ
กลับเลยกลับเลย
ไปไปไปขับไปไปดวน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 
ออกออกกลับบ้าน
กลับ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 
ตอบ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 
โอ้ยไม่
กูโดนกูโดนกูโดน
ลงไป
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่ไปขับไป
รถหลังตามมาสองนะ
เออกูอยู่ข้างหลัง ยางแตกหนึ่งอะ ไม่รู้รัดเข็มขัดหรือยังเนี่ย มารอรับดิเพื่อนจะถึงแล้ว
ถึงแล้วนะเว้ยรอรับเลยรอรับเลย เบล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 กับไฮ เยอะ
รีบกลับมารวมบ้านนะอย่าห่วงเล่นเพื่อนเราห่วงเล่นมากเลยเฮียตะกี้นะ
กูถึงบ้านเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ขอซุยซุยซุย
กลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมด
มาอยู่ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็ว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 
เตรียมรถใครมีปืนอยู่บนรถใครมีปืนอยู่บนรถไปเอารถมาคนมีปืนเตรียมเตรียมเตรียมกันเลยเตรียมกันเลยเตรียมกันเลย เตรียมกันเตรียมกันได้กี่ธงได้กี่ธง
เก็บรถไหมรถคันไหนไม่ได้ใช้
โทษโทษหลอดโทษ
เฮียกระสุนจะหมดวะใครมีกระสุนปืนว่าขอปืนดิ
ฮัลโหล
บ้านไหนมา
ใครมีกระสุนปืน
ได้ของเลเลเปอร์
เฮ้ยทำไมมีสองธงวะไอหยองหยองที่ไหนน้องหยอง
ไอ้ไฮมึงอยู่คันไหนอะ
หยองไปหยองไปด้านนอกแล้ว
ไอหยองได้ยังวะ
เมื่อกี้เอแซปอ่ะมันมาบ้าน
ไม่ได้ ไม่ได้
เรา
ไอ้ไฮอยู่ตรงไหนวะเพื่อน
ไม่ได้หรอก
มีตังค์ปะคันไหนวะไอ้เหี้ย
มีไม่มีเลยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไป
ไฮไฮกู
จะมาพาเชียอะไรนักหนาวะ
เอารถแรงไปไหม
สวัสดีครับบอส สวัสดีครับบอส
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ปืนทองว่ะ
เจีย
ค่ะบอส
นั่งอยู่บนจักรยาน
เท่ปะ
มึงมีนักคิวไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยใครมีสุดปืนบ้างขอหน่อยเฮียหมดแล้วเนี่ย
บอสเล่น
อยู่ไหนอะ
49
ครบมืออ่ะ
เอาวันนี้เอ็กไม่มาเหรอ
49
ใช่พี่ขนุน
รถสีเลยรู้ว่ารถสีเลยรู้
หมดแล้วนะหมดแล้วผมหมดแล้ว
ชัก
อ๋อนี่ไปบอสบอสบอส
49ครับ
เย้หน้าโคตรคมอ่ะหน้าโคตรฟรุ่งฟรุ่งอ่ะ
ขอบคุณครับ
กระสุนปืนหมดว่ะ บอสเอานี้ไปบอสเอานี้ไป
ใครกินอะไรจับจับอ่ะ
จกไปจกไปครับจกไป
อันนี้มันไปยันประเทศหลักเลยปะวะ
4-5 คันแต่อยู่ดีเขาก็
อะไรบอกกูก่อนอะไร
ไปที่อื่น
ระเบิดสตาร์ทครับระเบิดสตาร์ท
เออไปกูมีอยู่
โอเค
กูมีอยู่ลูกนึง
นั่นไงมาแล้วนะบนเขา
49เองอ่ะ
น่าจะเดอะริปเปอร์ปะ
ขึ้นรถเลยเอ้ยใครมีปืนขึ้นรถนะใครมีปืนขึ้นรถ
เลริปเปอร์เลริปเปอร์มาเลสมาบนเขา เลสมาบนเขา น่าจะมากันเดอะริปเปอร์อ่ะ
ใช่ใช่
เออมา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 ใครมีปืนเล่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 นบนรถนะใครมีปืนอ่ะโหล
โอ้ยสัตว์เกือบ
พอได้ยินไหมครับ
ช่วยมันมาดาวคืนแล้ว หน้าคืนแล้ว
ได้ยินปะในวอ
ว่าไงว่าไง
ปะ
ได้ยินได้ยิน
ต้องมีกี่ธงแล้วอ่ะสองธงปะธงรวมธงเราด้วยนะโอเค กันยาวเลย เมื่อที่เพื่อนไปหลอยบ้านที่ไม่ได้มาเล่นนี่ไม่ได้สักธงเลยเหรอ
บ้าน JKDG เข้าครับ
โอเค มันจะเอาไปทำเพี้ยอะไรดีจีเนี่ยธงเนี่ยสร้างปราสาทเหรอหรือว่าอะไร ไม่จะเอาอีกเหรอ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
จะเอาไปทำอะไรวะไอ้เหี้ย
มันจะบุกบ้านเรา มันบอกจะเอาคนละธง
อย่าเช็คอินเช็คอิน
มาดีมาดีสัตว์มาบุกทีกูอยากโดน
ปืนคอยยิงไม้นะแล้วก็ยิงตัวชุบอ่ะเพื่อนเราอ่ะที่ชุบอยู่อ่ะโฟกัสหน่อยนะปืน
เฮ้ยขอกล้อง
ในบ้านคนนึงได้ไหมครับ
ไปดูเลสลิฟ
ผมเองผมอยู่ในบ้านเองปืนอ่ะ
ขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย
ขอเว้ยขอปกเว้ยเอาเว้ย
ขอปืนมาดักบันได
37
ที่บ้านหน่อยครับ
เฮ้ยมึงเอา400โลอ่ะไปถ่ายหน้าบ้านให้หมดดิใครมี400โลอยู่กับใครวะ
อยู่กับเอ็กซ์ครับ
เอาไปชนรถมันดิ
เอ็กไม่อยู่มั้ง
เอ็กไม่อยู่ครับ
เอ็กหลัง3 ทุ่ม
เอ็กไม่อยู่เพื่อน
ตรงนี้เหรอ
ฝากรถไว้กับใครไม่ใช่หรอ
ตักตรงไหน
ผมคืนแล้วผมคืนแล้ว
ตรงนี้ก็ได้บอส
นี่ไงเอาไปถ่ายเลยอย่าให้มันรวมกัน
เลยไล่ชนเลยรัดเข็มขัดด้วย
มันคือชุดอะไรอ่ะ
รัดเข็มขัดด้วย
ชุดอะไรพี่
ว่าไม่คุ้มว่ะกูขึ้นบนดีกว่า
ไม่หรอต้อง
เรียกแล้วกันเรียกแล้วกันถ้ามันมาเรียก
ได้ครับบอส
คันไหนคันเขียวอะ
ไปแล้วส่งไปแล้วออติมัสส่งไปแล้ว ออติมัสไปแล้ว ออติมัสเคลียร์เขา
ออติมัสโดนลุม
ออติมัสเคลียร์เขา โคตรเถื่อน กวาดลงมาหมดเลย แล้วนะมาแล้วนะ
รถชนเด้อ ระวังรถชนด้วยนะครับ
บ้านหลังบ้าน
สวยคีหนึ่ง
ไม่มีใครอยู่เลย
มึงเล่นไอ้เหี้ย
ขอหลังบ้านหน่อย
หลังบ้านหน่อยครับ
ขอหลังบ้านขอหลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านโดนเต็มเลย เป็นสิบเลย ขอในบ้านหน่อยครับ แล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว ยิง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 บาสยิง
ซ่อมนะลมซ่อมลมซ่อม
ใช้ของไม่ต้องเยอะอย่าใช้ของเยอะเก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยวเล่น
ฮัลโหลระวังฮัลโหล
เฮ้ยมีคนเข้าบ้านเราได้นะเฮ้ย
ไปดูในบ้านนี้ไปดูในบ้านด้วยฮัลโหลเข้าในบ้านหน่อย
ซ่อมอยู่
ซ้ำอยู่ซ้ำยังลง
ตาย
เออสวย
ไปฆ่าในบ้านนี้ไปฆ่าในบ้านคนเดียว
ตัวนึงในบ้านเก็บทอง
เก็บทอง
ไอ้ปากหลามเล่นปากหลามเล่นปากหลามเล่นชักเอาชักเอาชักเอาชัก สวยเพื่อนสวยสวย
ครับหมด
เฮีย
หมด reset ไปนอนไปนอนเตียงไปนอนเตียง
ประตูบ้าน
reset reset reset
ประตูบ้านดูดิ
เดี๋ยวกูไปดูให้
กูดูให้
บ้าน
ที่เหลือไป reset ก่อน
reset เลย
ซ้ำอยู่บอสซ้ำอยู่
โอเค
ไหวไหวไหวสบายมากสบายมาก
อะไร
เพื่อน
ผม
reset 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 เลือด
เชียร์กระสุนเลย21นัด
ว่าไง
17เพื่อน17เพื่อน
เสร็จแล้วเหรอ
ทำไมใช้สีนี้เออเสร็จแล้วเพิ่งเสร็จ
สติ๊กครับสติ๊ก มีอยู่ครับผมเอาอยู่ในรถเดี๋ยวผมไป
ไปใครไป reset
นี่ไงคนละธง <laughs> คืออะไรวะ เนี่ยสองธงธงเรากับธงคนอื่นเอาไว้แค่นี้พอแล้วกันให้อยู่พอแล้ว
มีใครมีกระสุนปะวะเฮ้ยมีใครมีกระสุนเหลือปะฮัลโหลขอแบ่งหน่อย นักคิวมีกระสุนเหลือปะ ไป
เดี๋ยวที่หน้าเอา3ธงก็เอาที่นี่2ธงพอเอาให้ได้แค่นี้พอละอย่าหวังเยอะ โลภมากลาภหายเฮีย
เดี๋ยวไปหมดนะ save บ้านด้วยนะ ของธงนะอยู่บ้านเราอ่ะ
รถก่อนแบบไม่เอากล่องซ่อมก่อน เมื่อกี้ไม่มีคนโคบเลยอ่ะ
เอ้ย400 โล400 โลไม่ต้องไปได้ไหม
เฮ้ยเก็บธงเองได้ป่าวะ
บ้านเรา2ธงเลยนะ
ได้
บอกเขากลับมาที่บอกเขากลับมา400 โลอ่ะ ไม่ไหวเนี่ยถ้าเขามาเดทบ้านอ่ะ
คนเฝ้าในบ้านเวลามันเข้ามาได้ตะโกนดังๆอะนะเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ยิน
ครับ
เพื่อนห่วงเล่นไอ้เหี้ยไม่สนใจเลยเพื่อนไม่เคยอยู่ชิบหายเลย ธงเถิงไม่สนอะไอ้เหี้ยจะเอาอย่างเดียวอะ เก็บไว้รุ่นเก็บไฮไลท์อะ
ซ่อมบ้านเลย
วัยรุ่นหาไฮไลท์อะไอ้เหี้ย เอาไปลง TikTok อะ เออตรงนี้ผมเห็นได้ว่ะเออผมมองได้ตรงนี้ผมมองได้ ได้เหลี่ยมละ
โคบ้านกี่คนเนี่ย
หายยื้อไว้
6 นาทีดีช้า
ไหว
ใครมีส่วนปืนบ้างอะหมดแล้วอะ
ผมมีเอาอีกไหมอ่ะ
เดลิเปอร์มานั่นน่ะ
ไม่มีบอกไม่พอเตก
อยู่ไหนกูอยู่ในบ้าน
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นนะ
อยู่ไหน
ผมเอาให้
อย่าออนะครับอย่าออนะครับยืนแย่งหน่อยอย่าออนะครับ
เดี๋ยวโดนระเบิดตุย
เดี๋ยวโดนระเบิดสตันนะครับ
พี่
ครับ
มากันเต็มเลยนะครับมากันเต็มเลยนะครับ
เข้ามา
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เดี๋ยวริปเปอร์มา
หลังบ้านครับหลังบ้าน
หลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านหน่อยขอสาม
แบ่งไปหลังบ้าน แบ่งไปดูพอแบ่งไป
เยอะข้างหน้ามาซ้ายหน่อย
หลังบ้านเขาวางแล้วนะ
บอส
ครับสวยสวย
ผมบอส
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนช่างก่อนเล่นก่อน
ที่เหลือกันข้างหน้าที่เหลือกันข้างหน้า
ใจเย็นครับครบข้างหลัง
หลังบ้านไม่หนึ่งหลังบ้านไม่
เย็นค่อยๆเข้า
เข้าหน้าบ้านหน่อย พี่ชิดประตูบ้าน
ข้ามาเต็มเลยข้ามาเต็มเลย
เฮ้ยรีบจบรีบจบดูด้วยดูด้วย
ใช้ระเบิดสตันได้นะครับใช้ระเบิดสตันได้
หลังบ้าน
หลังบ้านมีนะครับขอ4-5 คนพอ อย่าลุมอย่างนี้อย่าลุม
ระวังระวัง
ไปดูหลังบ้านไปดูหลังบ้านไปดูหลังบ้าน
หลังบ้านหลังบ้าน
ที่เหลือไปหลังบ้าน
บอสบอสเลขอะไรบอส อุ้ยไม้กลัว
ใครไม่ได้เล่นรีเลือดใครไม่ได้เล่นรีเลือด
พี่เราเล่นไป มีดอะมีดเล่นมีดเล่น
สวย
รอดูซ้ายด้วยนะรอดูซ้ายด้วยรอดูซ้ายด้วยเล่นบนบ้านรอดูซ้าย
เลขอะไรบอสเลขอะไร
49
อะไรนะ
เล่นบนบ้านนะเล่นบนบ้านนะ
ไอ้หลอดเดี๋ยวซ่อมรถไปดูข้างบนหลอด
เติมเลย
ซ้ายมาซ้ายมาอีกสอง
เดี๋ยวไปบัมข้างบนต่อ
ริปเปอร์
ไอ้หลอดหลอดไปหลอด
เลสมาเลสมา
หลังบ้านหลังบ้านเขาหลังบ้านขอ4 คนขอ4 คนขอ4 คนเริ่มต้นไป
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
เดิน
ประตูบ้านระเบิดเหรอ
ซ่อมอยู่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 
เลสมาเลสมาพี่เลสมา
ค่อย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
รีบซ้ายมือ
ซ้ายซ้าย
มาอีกมาอีกซ้ายมาอีก
ริปเปอร์
พี่ไรพี่เป็นไรอ่ะ
เกือบโดน
ซ้ายมาอีกซ้ายมาอีก
ใครก็ได้ขึ้นขับ400 โลปวดคนนึง
400 400ขึ้น400ปวดเลยขึ้น400ปวดใครก็ได้ขับเลย
เฮ้ยกลับมากลับมาบนบ้านกลับมาบนบ้านไมจี
บนบ้านเล่นบนบ้านลักกี้
กูเสียหัวไม้มากเสียหัวไม้เพื่อน
เซฟข วาหน่อย save ขวาหน่อย
หน้าบ้านมีคน
แยกแยก
ซ้ายซ้ายขวาเนี่ย
โอ้โหโทษกันโทษเพื่อน
ค่อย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 สวยพี่แจ๊ค
สวยเฮ้ยชุบไปชุบไปหลอดชุบไปหลอดชุบไปหลอด
ไหนไหนไหนโอเค
เลยตรงเนี้ย
เดลิเปอร์เดลิเปอร์เดลิเปอร์เอาดิ
เลยพี่ชุบเลยชุบเลยเดี๋ยวผมชุบลาตีให้
ใจเย็นใจเย็นอย่าขนาดนี้อย่าขนาดนี้อย่าขนาดนี้ขอร้องขอร้องอย่าขนาดนี้
ตาย
สวย
หิวจัด
ผมชุบอยู่นะลาตีอ่ะ
พี่ขอบ้านหน่อยพี่ขอเข้าบ้านหน่อย
หิวโซ่
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เองพี่เอง
หิวโซ่
โทษพี่
2 นาที2 นาที
ฮิโซ่
เพื่อนให้หมดใครไม่ได้เล่นไปรีเลือดอย่าห่วงเล่น
หิวโซ่เฮ้ย
คนเดียวคนเดียวคนเดียวเดี๋ยวกูยิงให้ออกมาดิออกมาดิเดี๋ยวกูยิงให้
เข้าหน้าหลังได้พี่เข้าหน้าหลังได้
แค่นั้นแหละ
ไปใครไม่ได้เล่นรีเลือดด้วยเพื่อน
ถอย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 เอาไม้เข้าคนเดียวเอาไม้เข้าคนเดียว
มาเชมาเชปล่อยมาเช
มาเชเต้
สวยสวย
ตายตายตายศพศพศพ
ตายแล้วตายแล้ว
เสียงใครตะโกนตาย
นาทีสุดท้าย
สวยสวย
อร่อยเว้ย
เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วหมดแล้ว
เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับตอนนี้เคลียร์แล้วไป reset เลือดไป reset เลือดไป reset เลือดให้หมด
ไปขึ้นไปขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน
ไปขึ้นไปนอนรีบมารีบมาเนี่ยเหลือ1 นาทีสุดท้ายไปนอนเร็วๆใครเจ็บ
ใครจะไปนอนใครจะไปนอน
บูทไหม
เฮ้ยอย่าบูดไม่ดิ
ใครพูดไม่วะไม่มีนะครับพูดเพราะครับพูดเพราะไม่มี
ใจเย็นใจเย็น
บุกเลยเหี้ยนี่สุดท้ายแล้วเนี่ยเล่นไม่ดี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องมาหมดไม่ต้องมาหมดไม่ต้องมาหมด
กูขอบ้างกูขอบ้างกูขอบ้างกูยังไม่ได้เล่นเลยกูขอบ้างกูยิงอย่างเดียวเลย
เฮ้ยปล่อยผมกับพี่ชักตายครับพี่
เพื่อนเรารถชนตาย
ถนนนะครับใจเย็นนะครับ
กลับบ้านกลับมาเล่นในบ้านกลับมาเล่นในบ้าน1 นาทีสุดท้ายเพื่อน1 นาทีสุดท้ายกลับมาเล่นในบ้านฮัลโหลจะได้ทงแล้วจะได้ทงแล้วจะจบแล้ว
มาครับมาครับมาผมรอโปรเทคบ้านอยู่นะครับ
ไหวชิวไหวชิวไหวชิว
โลพี่เทปะไอโลพี่เทปะบอกพี่ทีว่าพี่เทปะ
เฟียวอยู่เฟียวอยู่เฟียวอยู่ให้ละกัน
ถนนระวังเลย
เอ้ยมีปืนมีใครมีปืนแล้วยิงอยู่ตัวนึง
จีจีเล่าจีจีเล่าก็คำพูดใดว่าจะใดไม่สุภาพไงขออภัยนะครับวอจบแล้วครับผมจีจี
สวยมากทุกคน
ถามทงครับสวยมากทุกคน
ไปเก็บรถด้วยนะเดี๋ยวอย่าลืม
เก็บรถเดี๋ยวรถหาย
อย่าเพิ่งเก็บเย็น
เดี๋ยวไป400 โล
เชื่อเหมือนรถกูมากเลยคันนั้นอะเสียงก็เหมือน
ไปเก็บรถเลยไม่ทันละมันไม่ทันละ
เก็บรถครับเก็บรถครับทุกคน
สวย
ไหวชิวไหวชิว
เก็บรถดิหลบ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 น้อง
ไปเก็บรถหมดเลยทุกคนอ่ะ
เชี่ยเล่นปืนแล้วแบบรอยิงตัวไม้มันดีกว่าสัตว์ให้มันไม่ต้องเล่นไหนพวกไม้อะ
ไอเบลบอกดิ
เก็บรถครับเก็บรถ
บอกดิ
GGWP ครับ
รอบหน้าอย่า
รอบหน้าอย่าตะโกนนะครับผมกรุณาพูดใช้คำพูดเพราะแล้วก็เรียบเรียงคำเพราะๆนะครับ
บัฟยังไงสอนดิบอกดิ
ชนะครับที่สองนะครับที่สองนะครับ
อย่าบูทไมค์ครับอย่าบูทไมค์ครับ
มาเลยครับ